เอาวันนี้มาดูช่าง จากศูนย์ LiuGong กันหน่อยครับ โอ้ มาทำอะไรกันวันนี้ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ ทำอะไรพี่นี่
เปลี่ยนถ่ายครับ
อ๋อ เปลี่ยนถ่ายเช็คระยะบ่
ครับ
อ๋อ LiuGong LiuGong อันนี้กี่ชั่วโมงครับผม
100 ชั่วโมงแรกครับ
100 ชั่วโมงแรกเนาะ วันนี้มาเปลี่ยนกี่คันครับผม
สองคันครับ
สองคัน แสดงว่าเพิ่งเสร็จคันนู้นมา
ใช่ครับ
อ๋อ แม่ ช่างนี่แบบอยู่กับดินอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
<laughs> ช่าง LiuGong เพราะว่ารถนำเข้ามานี่ อันนี้สำนักงานอยู่ที่ไหนครับพี่ ขออนุญาต
ขอนแก่นกับโคราชครับ
ขอนแก่นกับโคราชเนาะ อ๋อ อันนี้ 100 ชั่วโมงเนาะ 100 ชั่วโมงนี่เขามีการทำอะไรบ้างพี่
น้ำมันเครื่องกรองเครื่องทั้งระบบครับ ยกเว้นน้ำมันไฮดรอลิก
อ๋อ น้ำมันเครื่องกรองอะไรเงี้ยเปลี่ยนหมดเลยเนาะ
เกียร์
มันเกียร์แล้วก็น้ำมันตัวเดินนะครับ โอ้ นี่น้ำมันที่ใช้งาน นี่ครับ
ใส
ก็ต้องเปลี่ยนเนาะ อาจจะยังใสอยู่แต่ก็ต้องเปลี่ยนเช็คนะครับ แทรกเตอร์ LiuGong หรือที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะ
บูลโดเซอร์
บูลโดเซอร์ใช่ไหมพี่ บูลโดเซอร์ <laughs> โอ้ ชื่อเรียกยากเหลือเกิน ตัวนี้รหัสของเขาก็ B1604 ครับผม เพิ่ง ทำงานได้100 ชั่วโมงนะครับ กับสมรรถนะของเขานะครับผม มาอยู่ณจุดตรงนี้นะครับผม ถ้าไม่ได้เครื่องจักรตัวนี้นี่ งานทอยดินนี่น่าจะ โอ้ ลำบากพอสมควรนะครับผม ตั้งแต่ได้เข้ามานี่ก็ถือว่า ช่วยทุ่นแรงไปเยอะเลยครับผม กับการใช้แมคโครทอยดินนะครับ ตัวนี้พี่ขออนุญาตถามหน่อย มันเป็นเครื่องยนต์ของอะไรครับตัวนี้
เครื่องยนต์เหวินฉ่ายความเร็วครับ
เหวินฉ่ายความเร็วกี่สูบครับผม
ผม 6 สูบครับ
6 สูบ
ครับ
อ๋อ ตัวเดินก็ เป็นปั๊มไฮดรอลิกใช่ไหม หรือเป็นห้อง
ครับ เป็น Final Drive
Final Drive แหมวันนี้ก็เหมือนว่ามา <laughs> นี่แหละครับการทำงานแบบ สดๆนะครับผมนี่ช่าง จากศูนย์นะครับ นี่เครื่องยนต์
131 กิโล
เหวินชายของมันเร็ว
น่าจะ จำไม่ผิดน่าจะประมาณ 175 แรงม้า น่าจะแรงม้าแปดตัวนี้
หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับผม เพราะว่า นำเข้ามา ตัวนี้ก็น่าจะเมืองไทยน่าจะไม่มีการผลิตเนาะ มีแต่นำเข้ามาจากจีนนะพี่
ครับ
นำเข้ามาอย่างเดียวเนาะ
จีน
มาอยู่สองคันเห็นว่าคันนี้สเปคตีน เป็นเขาเรียกว่าตีนอะไรนะฮะ
อันนี้ตีนไก่ครับ
ตีนไก่
ครับ
ตีนไก่มันก็จะสั้นกว่า
ใช่ครับ
ส่วนไออีกตัวหนึ่งก็ตีนอะไรพี่
ตีนเป็ดครับ
ตีนเป็ดมันก็จะกว้าง
กว้าง ครับ
ประมาณกี่เซนครับตีนเป็ด
อืม
80ไหม
ประมาณครับ
ประมาณเนาะ
ครับผม
ทีมช่างก็ปกตินี่ออก service สองท่านเท่าแค่นี้พี่
ครับ ครับพี่
<laughs> เอา ดีครับน่าจะ ใกล้เช็คระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่
ยังไม่ แบบไล่มา
หลายคนนี่
ไปนั่นได้อีก
กังวลเรื่องของการ service การดูแลครับผมทุกวันนี้ แต่ละค่ายแต่ละแบรนด์ ที่เป็นรถนำเข้าจากประเทศจีนมาเนี่ย สาขาตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ตอนนี้กำลัง เติบโตขึ้นมา เป็นอย่างมากครับรับรองซื้อมาแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวครับผมอันนี้ก็รถ service 2 คันเลยนะครับ เป็นน้ำมัน ชุด ของเหลวนะครับเปลี่ยนถ่ายกรองนะครับ นะ LiuGong นอกจากรถ บูลโดเซอร์ตัวนี้แล้วเราก็มี รถขุดด้วยครับผมรถขุดมาที่นี่ก็กี่คันนะพี่ รถขุดนี่ ถึง12 คันหรือยัง
ยังครับ
ยังเนาะ
ครับ เดี๋ยวจะตามมาอีกเรื่อยๆ
อ๋อตอนนี้มากี่คันแล้ว
ตอนนี้มาทั้งหมด6 คัน
6 คัน6 คันนะครับผม
แทรกเตอร์ 4
LiuGong รถขุด 6
แล้วจะมีรถเกรดกับรถบดอีก
แทรกเตอร์4มีรถเกรดกับรถบดจะมาอีก
ครับเกรดเดอร์
เกรดเดอร์ครับผม เป็นแบรนด์ของ LiuGong เลย
แล้วก็แทรกเตอร์อีก เห็นว่า3 คันครับแต่ว่า
แทรกเตอร์อีก3 คันป๊าด โอ้โหพี่น้อง ท่านจะได้พบกับ เครื่องจักรกล ที่ นะมาทำบริเวณเมืองไทยครับผมสุดยอด นี่ช่าง จากศูนย์เลยครับผม แล้วพี่แล้วไอ้แบบนี้เราไปอบรมที่ไหนต่างประเทศไหม
อบรมจะมีอบรมต่างประเทศอบรมที่ จะมีของปัญญาวิวัฒน์ด้วยครับ
ปัญญาวิวัฒน์
โรงเรียนปัญญาวิวัฒน์ของ CP แล้วก็
อ๋อ
จะมีอบรมที่อยุธยาครับ
ครับ
สำนักงานใหญ่
มันก็ระบบมันก็เนาะมันก็เป็น ระบบไฮดรอลิกระบบอะไรก็ ต้องดูแลเขาหน่อย ก่อนตัวเดินอะไรเนาะ เหมือนรถเกี่ยวหรือเปล่า <laughs> รถเกี่ยวใน
เกี่ยวก็มีครับ
10 12 200อันนี้เขาเรียกก้อนเท่าไหร่พี่ <laughs> ทราบไหม ตัวก้อนเนี่ย
ต้องดูข้อมูล ในช็อตก่อนครับ
ก้อนขึ้นใหม่เนี่ยน่าจะ ก็เป็นสเปคของเขาเนาะ
ครับ
ของใหม่
เดี๋ยวเติมอันนี้ก่อนก็ได้พี่จอ
เอาถังก่อนใช่ไหมเติมกันใช่ไหม
แต่ก้อนตัวเดินนี่ใหญ่ครับผม
เดี๋ยวคลายไว้ก่อน
นี่ครับ การจะถ่ายของเหลวเนี่ยต้องขุดหลุมประมาณ เกือบจะ1 เมตรได้ไหม <laughs> นี่ครับ โอ้ฝนก็มาอีก โอ้ อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
เหลือตัว final drive ครับ
Final Drive
ฝนมาแล้วพี่ เติมทันป่ะ
อันเมื่อกี้ห้องเพาครับ
ลบก่อน
อ๋อเอาเมื่อกี้เปลี่ยนห้องเผา
มา
นี่ครับ ทำงานกันอย่างนี้เลยนะครับทุกคน <laughs> สุดยอดนะครับผม นี่ อ๋อฝาเติมก็อยู่ จุดนี้นะฮะฝาเติมเขา เอาไปไถนาน่าจะดีนะตัวนี้ <laughs> ไม่ทันได้ใช้หรอกจมก่อน น้ำหนักเยอะ
ที่เหลือ3ตัวเป็นตีนเป็ด
นี่
ครับมีตัวนี้ตัวเดียวที่เป็น
อ๋อตีนไก่เนาะ
เหมาะกับโรงโม่มากกว่าครับ
<coughs> ตัวนี้นะ
ครับ
อ๋อ
ตีนเป็ดไอ้ตีนไก่เหมาะสำหรับ
หมดเนาะ
งานหิน
หันหินอ๋อนี่ความเหมาะสมเนาะ
ฝนจะตกไหม
ไม่ต้อง
ตัวนี้175แรงม้า
175เนาะอ๋อทราบเครื่องยนต์ละ175ครับผมอันนี้ดูเครื่องหน่อยพี่
ได้ครับเปิดดูได้เลยครับ
ได้ครับดูได้
เดี๋ยวขออนุญาตดูเครื่องหน่อย นี่เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับทุกคน นี่ โอ้เครื่องจีนครับผม175โอ้ นี่ครับ อันนี้กรองน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมเป็นกรองใหม่ มีเทอร์โบมาให้ด้วยครับ โอ้โหกรองอากาศเขา ใหญ่ นี่ครับ ภายในก็น่าจะสะดวกสบายครับผม นะ มีแอร์มีอะไร ภายในเขาครับผมนี่ นี่ครับ ระบบควบคุมนะครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ นี่ จอหน้าปัดแสดงสถานะต่างๆครับผม โอ้เหมือนจะขับสบายครับผม พารถใหม่บ่ รถเก่าไปไหนอ่ะ รถเก่าเข้าศูนย์แล้วบ่ โอ้ ได้รถใหม่ด้วยโอ้ป้ายแดงวะเนี่ย รถประจำตำแหน่งครับ 4x4 ลุยสบายครับ เอาฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว <coughs> ดีครับทีมงานช่างจาก ศูนย์ LiuGong นะครับผม เข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนนะเอา ครับครับ ตัวนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาดูกันครับผมนะ กับเจ้ารถ บูลโดเซอร์ครับ เครื่องยนต์175ครับ ตอนนี้ก็เช็คระยะเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องครับนะตอนนี้ ช่างจากศูนย์บอกว่าไม่ไหวแล้วครับฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วก็ต้อง หลบฝนก่อน <laughs> เอาปิดรูอุปกรณ์ก่อนนะครับผมไม่งั้นน้ำเข้าไปนี่งานเข้าเลย นะครับเอา ฝากกันด้วยครับผม รถขุดแบรนด์ LiuGong ครับ ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายบริษัทอะไรนะ
LiuGong ยนตการครับ
LiuGong ยนตรการ อันนี้สำนักงานอะไรนะ
อยู่อันนี้โคราชนี่ขอนแก่นครับ
อ๋อนี่โคราชนี่ขอนแก่นเนาะดูแลกันนะครับผม2 คันนะ เอาอันนี้ก็ถ่ายไว้ชมครับผม กับบรรยากาศยามเย็นเลิกงานนะครับ เอา ไปแล้วครับผมไปแล้ว <laughs> เอาจอดกันแล้วครับผมเลิกงานกันแล้วครับผมบ๊ายบาย